โค้ชคะ เราจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้อย่างไรครับวันนี้โค้ชจะมีแนะนำนะครับ4ข้อนะคุณเอาไปใช้เลยนะข้อ1มีสติในความรักนะฟังโค้ชดีๆคุณต้องมีสติในความรักความรักเนี่ยมันเหมือนการเดินทางนะถ้าคุณคิดว่าคุณจะรักใครสักคนเนี่ยแค่พอไม่ให้มันเหงา แปลว่าเราขับเคลื่อนความรักด้วยอะไรด้วยอารมณ์นะครับ มันไม่ต่างกับเราหลับหูหลับตาแบบว่าเอ้ยฉันอยากจะไปเที่ยวฉันจะออกจากบ้านขอแค่ได้ออกแต่ไม่รู้ว่าจะไปไหน อันเนี้ยมันจะทำให้เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนเลย เราจะ blank เลยเหมือนเวลาเราจะเดินทางนะคิดตามโค้ชนะเวลาเราจะเดินทางเราต้องรู้อะไรต้องรู้ตำแหน่งปัจจุบันว่าเรากำลังอยู่ที่ไหนในความรักก็เหมือนกันเราต้องรู้ว่าณตอนนี้เราเป็นอะไรกับเขานะและความรักนี้มันจะพาเราไปสู่ที่ใดนั่นคือการรักอย่างมีสตินะครับ ข้อ2ก็คือการจัดการกับความขัดแย้ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นความขัดแย้งในเรื่องของอารมณ์ครับความขัดแย้งในเรื่องของอารมณ์ แน่นอนนะครับในคู่รักเนี่ยไม่มีใครที่ยังไง เห็นด้วยตั้งแต่เริ่มคบกันจนวันสุดท้ายของชีวิตไม่มีมันจะต้องมีเห็นต่างกันบ้างทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับไม่เป็นไรเรื่องปกติ แต่เราจะบริหารจัดการยังไงไม่ให้ความขัดแย้งเล็กๆกลายเป็นความบาดหมางเรื้อรังอันนี้คือศิลปะถ้าคุณบริหารตรงนี้ได้ความรักดีแน่นอน ข้อ3ก็คือการให้คุณค่านะมันต้องสัมพันธ์กันอย่างเช่นเขาชอบอาหารที่คลีนเราชอบอาหารมันๆเขาชอบเรื่องของความซื่อสัตย์เราชอบอะไรที่มันได้กำไรคดโกงนิดๆโอเคอะไรเงี้ยมันคือคุณค่ามันต้องสอดคล้องกันไปในทางเดียวกันถ้าคุณค่ามันต่างกันเลย ถึงวันหนึ่งมันจะเจอทางแยกในความสัมพันธ์แน่นอนฮะ ข้อ4การเชื่อมโยง คุณจะรักใครเนี่ยมันจะต้องมีการเชื่อมโยงถูกไหม มันไม่เหมือนกับการที่เราไปหลงรักดาราหรือไปเป็น FC ใครสักคนมันคือเรา connect กับเขาฝั่งเดียวเขาไม่ได้มา connect กับเรา ความรักมันคือการที่เรา connect กับเขาเขา connect กับเราถ้ามัน disconnect เมื่อไหร่มันก็คือจบความสัมพันธ์เพราะนั้นเราต้องเชื่อมโยงความรู้สึกซึ่งกันและกันด้วยการสื่อสารนะคำพูดภาษาท่าทางอะไรพวกนี้มีผลมากๆกับเรื่องความรัก นะชื่นชมเขาให้กำลังใจเขา เป็น safe zone ของกันและกันนั่นแหละครับ4ข้อนี้คุณเอาไปทำตามนะแล้วชีวิตรักคุณจะดีขึ้นแน่นอนครับ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักนะไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแนะนำทักโค้ชได้เลยนะครับกดลิงก์ที่ bio หรือกดลิงก์ที่ description ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ